นี่ก็สิพามายามเบ็ดแล้วครับ หลังเขื่อนครับ น้ำเขื่อนขึ้นพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยน้ำครับ น้ำก็ท่วมไฮ่นาพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย มาเบิ่งบรรยากาศยามเบ็ดยามมื้อเช้าครับ พู้นน่ะ อู้ย น้ำขึ้นมาน้ำหลายครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ได้อยู่ประมาณจัก 10 กว่าโลนี่แหละครับ เช้ามาสิส่ำใด มาเบิ่งกันครับ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย เป็นตาหมานบ่หมาน เป็นตาได้บ่ โอ้ย แม่นอีหยังละบาดเนี่ย ถืกฮอดนกบาดเนี่ยพี่น้อง โอ้ย แนวใส่เหยื่อเขียดเนาะ เหยื่อเขียดเหยื่อปูพี่น้องเอ้ย ปูน้อย ได้ฮอดนก นกหยังเนาะบาดเนี่ย นกเจ้าพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย โอ้ย ไปจั่งใดมาจั่งใดมาติดเบ็ดลูกเอ้ย คือว่าแล้วมันมากินเขียด สิเบิ่งทรงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เข้าจำบั้งเลยบาดเนี่ย เอาออกให้ได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ ตัวบักใหญ่วะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ถืกประจำเนี่ยครับ ถืกนกเนี่ยครับ ถืกประจำ คือเฮาใส่เหยื่อเขียดเนาะ มันก็เด้นดึงๆ มันก็จะบินมากินแหล้วพี่น้องเอ้ย สวยแล้ว มาเบิ่งครับ อู้ ไอ้นี่พันลุ่มๆ บาดนี่พี่น้องเอ้ย หลังนี่ ปลาหยังเนาะบาดเนี่ย เออ ตัวใหญ่บ่เนาะบาดเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ถืกปลาไหลโคกบาดเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ขนคิงลุก โอ้ย พู้นล่ะ โอ้ย มึงไปจั่งใดมาจั่งใดมาถืกเบ็ดบาดเนี่ย เหยื่อเขียดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นงูหยังเนาะบาดเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกผมแหน่เด้อเนี่ย งูหยัง โอ้ ใครอยู่ไอพีเพิ่นบ่ย้าน ก็ผมนี่บ่ได้ดอกเดี๋ยว อุ้ย <coughs> จะได้ย้านให้เว้ย แต่ว่าก็ถืกเรื่อยเลยครับ เพราะใส่เหยื่อเขียดเนาะพี่น้อง ว่างูมันมักกินเขียดอยู่แล้ว อุ้ย เอ้ย ว่าขนคิงลุกพี่น้องเอ้ย งูป่าติพี่น้อง เป็นงูหยัง เอ้ย โอ้ หลังนี่บ่แบครับ โอ้ หลังนี่เอาแล้วพี่น้องเอ้ย หมายเด็ด โอ้ ปลาค่อไซส์งามครับ อย่างงามเลย มีตัวงามพี่น้องเอ้ย ไซส์นี่ ไซส์พอดีครับ อ้วนปุ๊เลยล่ะครับ น้ำมันดันขึ้นเนาะ ปลาบ่อึดแนวกินครับพี่น้อง อ้วนปุ๊เลย โอ้ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ หาเช้ากินค่ำแล้วครับพี่น้อง อันนี้ลดค่าใช้จ่ายได้ก็พอหาอยู่หากิน